ครับสวัสดีครับ ท่านอาจารย์นะครับ คณะผู้จัดงานท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ ผม รู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การอบรมหลักสูตรการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะครับที่จัดโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ กับผม สำนักงานสถิติจังหวัดเป็นตัวแทนสำนักงานสถิติจังหวัด ศรีสะเกษนะฮะแล้วก็เป็น ตัวแทนของกระทรวง ไอ ซี ที ครับก็ ยินดีครับที่เห็น ผู้ที่สนใจเข้ามารับการอบรมโดยเฉพาะ หลักสูตรนี้นะฮะผมว่าน่าสนใจทีเดียวการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์จริงๆผมยังอยากจะมาเรียนมากครับครับเพราะท่านดูในเนื้อหาแล้วโอ้มีการออกแบบโฆษณาการถ่ายภาพยนตร์วิดีทัศน์โอ้ รู้สึกในเวลาสามวันเนี่ยน่าสนุกครับ แต่ถ้าทำได้ในสุดยอดเลยนะครับ แต่ทีนี้ว่าเอาเอานี้คือเราเราเอ่อมาอบรมกันในระดับของประชาชนนะครับเอ่อผมผมเข้าใจว่าแต่ละท่านก็พื้นฐานอาจจะไม่เท่ากันนะครับตอนนี้เราเหมือนกับมาปรับพื้นฐานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวท่านอาจารย์ท่านก็จะนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจนะครับพอท่านได้เรียนรู้ในเบื้องต้นแล้วท่านจะรู้สึกว่าอยากเรียนต่อ เราสามารถที่จะจัดคอร์สที่เสริมพวกนี้เข้าไปได้อีกนะครับเพราะทางกระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยที่เรามีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนเนี่ยนะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งอยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านได้มีโอกาสได้มาใช้ เครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะเพื่อการสืบค้นเพื่อการค้าขายเพื่อการเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบนะครับอันนี้ก็เป็นคอร์สหนึ่งที่ส่งเสริมให้เราเกิดมีความรู้ความรู้นั้นสามารถเอาไปใช้ที่จะประกอบอาชีพได้ในสำหรับบางท่านที่มีความสามารถพิเศษนะครับเพราะอันนี้มันมันก็อย่างเบื้องต้นหรือบางท่านอาจจะรู้แล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็กลับมาเรียนเรียนแล้วเพื่อที่จะเออก็ขอให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับก็ตั้งใจนะครับเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ต่างๆในห้องเรียนในสามวันนี้ให้เต็มที่นะครับ แล้วก็เข้าใจว่าทางเอ่อทางคณะผู้จัดทำมีประกาศ
ใช้ได้หรือเปล่า
เคยมีคนใช้แล้ว
อ่า
ชื่อนี้ใช้แล้วเราก็เปลี่ยน
เอาเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เป็นหมายเลขและตัวภาษาอังกฤษ แต่เราต้องจำได้นะคะ อ่า
ที่แน่ๆคือต้องจำได้นะครับ จำง่ายจำได้
อ่าตรวจสอบแล้วถ้าใช้ไม่ได้เราต้องเพิ่มอีกเราต้องเปลี่ยนให้มันใส่ได้
ถ้าใครใช้ได้แล้วนะครับ เขียนจดไว้ในหนังสือในสมุดในโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับ
อ่า
ที่ตัวเอง เปิดแล้วดูแล้วเห็นเลยนะครับ
จ้ะ
อีเมลนี้มีคุณค่ามากนะครับในโลกไฟเบอร์
ใช่ ว่าไงถ้าไผติดไฟแดงอยู่น่ะต้องแก้ใหม่เด้อค่ะเด้อ ถ้าให้มันได้ไฟเขียวเด้ค่อยสิใส่ได้
ใครตรงนี้สีแดงอยู่ครับ ยังสีแดงอยู่ไหมครับ
ใช่
เราต้องเปลี่ยนใหม่
เอา
อ้าวลบผิดอันผู้ค้าลบอันไหน
มันมีสองแบบให้ลบ ถ้าจะลบข้างหน้า อันนี้คือลบข้างหน้า
นะครับ
อันนี้ลบข้างหน้าตัวนี้แต่ถ้าจะลบข้างหลังคลิกคำว่า
ตอนนี้เราเริ่มสร้างฐานบ้านเราแล้วนะครับ
delete ข้างหลัง อ่ะ
นี่ผมเข้าใจเป็นคนเดียวเหรอว่าเราไม่กลัว อ่ะได้ละ อ่าโอเคครับ คราวนี้จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องใส่ โลโก้นะครับ โลโก้ผู้สนับสนุน โอเค ดูที่แถบด้านล่างนะครับ แถบด้านล่างตรงนี้ มันจะมีรูปโซ่รูป เอฟ เอ็กซ์ function พวกนี้ ดูตัวที่สองจากขวามือครับ ให้ใกล้ใกล้ๆกับถังขยะ เห็นไหมครับ เอาไปชี้มันจะขึ้นว่า create a new layer นะครับ คลิกเลยครับ อ่า คลิกปุ๊บ มันจะขึ้น layer ใหม่ขึ้นมาตรงนี้ ดูใหม่นะครับ คลิก เห็นไหมครับ เป็น layer เจ็ด ถ้าคลิกไปเรื่อย มันจะขึ้น layer ใหม่ขึ้นมาไปเรื่อยๆ layer แปด layer เก้า layer สิบ เห็นไหมครับ layer อะไรครับ layer สามเหรอครับ ครับ ก็ตามนั้นครับ คือ คือมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนมี layer เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ อ่า คลิกปุ๊บ มี layer ใหม่ขึ้นมา อ่า จากนั้น จากนั้น มาตรงนี้ครับ ตัวที่สอง ที่เครื่องมือครับ ตัวที่สอง คลิกค้างไว้ เลือกสี่เหลี่ยมครับ นี่ผมเข้าใจเป็นคนเดียวเหรอว่าเราไม่กลัว อ่า
นิชค่ะ ซึ่งท่านได้ให้ท่านได้มาในนามกระทรวง ไอ ซี ที ได้กรุณาให้เกียรติมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมในวันนี้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญท่านสจได้โปรดมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการอบรมในหลักสูตรการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งสำเร็จการอบรมในวันนี้จำนวน ยี่สิบแปด ท่าน ดังรายนามต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกคือนางขอโทษค่ะ อันดับแรกนะคะ คือคุณวิไลพรขจรเพชรค่ะ
วิไลวันฮะ
ขอโทษค่ะ อันดับแรกก็เลย วิไลวรรณขจรเพชรค่ะเอ่อขอขอท่าสวยๆกันนะคะ
หันหน้ามายิ้มด้วยนะครับ
ค่ะ
หันหน้ามองหันหน้ามองกล้องยิ้มด้วยครับผม ครับ ขอบคุณครับ
เห็นภาพเห็นป้ายไหมคะ ค่ะ ลำดับที่สองนะคะ วัชรานนท์พิทักษ์ค่ะ
ครับผม
คุณวัชรานนท์พิทักษ์ค่ะ
ครับ หันหน้ามองกล้องยิ้มด้วยนะครับ ครับ ยังไม่ยินนะซื้อผมเมื่อกี้ฮะ
ค่ะลำดับต่อไปคุณสุวิทย์ธรรมแก้วค่ะ ขอขออนุญาตเรียกชื่อต่อไปเลยนะคะ ลำดับต่อไปคุณศักดิ์ศรีบุญจริงค่ะ ท่านต่อไปนะคะคุณทองวันอุทิศโทค่ะ
แม่ค่ะ เออจังสั่นตัว
ลำดับต่อไปนะคะคุณไกรสอนสุขวงศ์ค่ะ